เตรียมลาทีม มาริโอโพสต์เป็นนัยผ่าน IG หลังกิเลนเจ๊าบุรีรัมย์ สี่ต่อสี่ มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ด ลงโพสต์สตอรี่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจบเกมรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเก้า เกมที่เปิดรังเจ๊าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ต่อสี่ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กุนซือชาวมาซิโดเนียกล่าวหลังจบเกมว่ารู้สึกผิดหวังพร้อมติงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินรวมถึงเตรียมคุยกับผู้บริหารสโมสรเกี่ยวกับอนาคตของตนเองหลังทำงานหนักมาเป็นเวลาตลอด สอง ปีในฐานะกุนซือกิเลนผยองและรู้สึกผิดหวังที่เกมดังกล่าวไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ทั้งที่ยิงประตูนำคู่แข่งห่างถึงสามประตูแต่ก็โดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมแบบเจ็บปวดกระทั่งล่าสุดมาริโอ ยูรอฟสกี้ได้โพสต์เป็นนัยผ่าน IG ส่วนตัวว่าถึงเวลาที่ต้องกล่าวคำอำลา สำหรับมาริโอ ยูรอฟสกี้ก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวเตรียมโบกมือลาทัพกิเลนผยองในช่วงเล็กแรกหลังผลงานของทีมไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก่อนที่ทีมจะกลับมาขึ้นฟอร์มเก่งอีกครั้งจนกระทั่งเลกที่สองทีมก็ออกสตาร์ทเกมลีกสองนัดเก็บได้หกแต้มเต็มแต่ก็ต้องตกรอบบอลถ้วยพร้อมกันถึงสองรายการทั้งลีกคัพและ เอฟ เอ คัพรวมถึงเกมบุกพ่ายสุโขทัย เอฟ ซี หนึ่งต่อสองด้วย